สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่สวัสดีครับ เราก็อยู่ที่รถสุขา เคลื่อนที่นะครับ ขององค์การ บริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวถ้าฝั่งซ้าย เป็นรถรถรถใหม่ ซื้อมาโดนหรือเปล่าคันนี้ครับ สองปีครับสามห้องสามปีแล้วไม่เลยครับ อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับ จะจะไม่ขึ้นไปเดี๋ยวจะพาไปดู ชั้นบนนะครับ ว่าเป็นดูบันไดครับ เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ ม่านนะครับจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ขึ้นไปดูพร้อมๆกัน เปิดม่านอย่างดีครับ อันนี้ก็จะเป็นโถฉี่นะครับ โถฉี่ อ่ามีป้ายบอกยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ ห้องน้ำชายที่สำคัญนะครับ ดูครับ มีแอร์ด้วย โอ้เย็นมากๆเลยครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสามองศาแอร์เย็นมากๆเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษเช็ดชู่นะครับอ่าก็จะเป็นโถอ่าล้างมือนะครับ มีเจลแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่าก๊อกน้ำเดี๋ยวดู น้ำถือว่าแรงใช้ได้ นะครับโถสะอาดครับสะอาดครับดูครับ มีไฟมีพัดลมนะครับ ระบายห้อง ดูครับ เดี๋ยวพามาดู ครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเปิดดูกัน โอเคครับสะอาดมากๆเลยครับ ดูทั้งพื้นนะครับ ทั้งอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับ ห้องสุขาเคลื่อนที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับ ให้ดูภายในกันเห็นๆเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาโถโถฉี่ครับ โถฉี่อ่าอ่างล้างมือนะครับ กระจกนะครับ แล้วก็ชักโครกนะครับ ก็ให้เห็นกัน ครับ ก็มั่นใจได้ครับ ใครๆอาจสงสัยว่าข้างในก็วันนี้ได้มีโอกาสอ่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ เข้ามารับชมแล้วก็ประกอบการตัดสินใจในการขึ้นมาบางทีอาจจะมองว่ามันอาจจะสกปรกที่จริงแล้วมันไม่ได้สกปรกสะอาดมากๆเลยครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกราบขอบคุณครับ